การดำเนินงานโครงการป่อเต็กตึ๊งสงเคราะห์สังคม โดยการมอบรถเข็นวีลแชร์ในวันนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่มูลนิธิดำเนินการมาแล้วตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทา
พาหนะแก่ผู้พิการคนละ ห้าร้อย บาท รวมคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ชัยภูมิ หนองบัวลำภู แพร่ และกำแพงเพชร และในวันนี้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้นำรถเข็นวีลแชร์
ก็มาถึงอันดับต้นๆเลยนะครับ และต้องขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้ขออำนาจพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือ
บุรีรัมย์คนละ ห้าร้อย บาท คิดเป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ทั้งนี้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะคะ ได้ขอ
มาเป็นประธานในพิธีมอบรถเข็นวีลแชร์พร้อมค่าพาหนะแก่ผู้พิการด้อยโอกาสนะครับของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดแพร่
ยุทธศาสตร์และการจัดการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ คุณอุไรวรรณโสภารัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยางฮอครับ คุณฤทธิ์แสงสร้อยนายกเทศบาลตำบลสุสุเม่นครับ